มาหลายทีแล้วครับแต่ไม่ได้มาสักทีแต่คราวนี้ ได้มาสมใจแล้วนะครับกับ สระมรกตนะครับอันนี้มาดูสถานที่ก่อนนะครับ ว่า แผนผังเป็นอย่างไรเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาตินะครับโอ้โหถ้าดูตามเพอร์ชัวแผ่นอย่างนี้มีเยอะเลยนะครับ เราก็ไปข้างในกันนะครับมีสระน้ำผุด เปิดสิบโมงเช้าปิด โอ้
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่ง
สระน้ำผุดด้านบนเราเปิดสิบโมงครึ่ง
อ๋อปิดไม่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าถ้าผมต้องเดินขึ้น
ครับ โอ้โห <coughs> เข้ามา ก็สัมผัสได้ถึงความเย็นของสายน้ำนะครับ โอ้โหน้ำใสไหลมากเลยครับ เดินต่อไปเรื่อยๆ อ๋อเขามี <coughs> ไอคอกไอแคกช่วงนี้นะครับ มีที่ล้างมือด้วยน้ำเย็นๆนะครับน้ำเย็นๆโอ้โหดูครับ โอ้โห คือ ไม่เหมือนที่ผมคิดไว้นึกว่ามาถึงปั๊บจะเจอสระสี่เหลี่ยมเลยนะครับไม่ใช่ครับมาถึงปั๊บกว่าจะถึงสระสี่เหลี่ยมมันจะจะต้องเจอธารน้ำ ใสไหลนะครับอู้น้ำไหลไหลมาเย็นมากเลยนะครับ โอ้โห มองไปสิครับ เป็นชั้นๆ ผมว่า มาถึงเท่านี้ก็ คุ้มนะ สำหรับใครที่ชอบน้ำ นี่ Welcome to อิมเล่นพลัวสระมรกตนะครับ ก็ ที่นี่นะครับมาถึงปั๊บเราก็จะเจอพระเจ้าแผ่นดินของเรานะครับก่อนที่เราจะเข้าไปก็โค้งแล้วก็เราก็ไปตามจุดเลยนะครับ มันมีสองทางแพร่งให้เลือกนะครับทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้แต่เราจะไปทางนี้ก่อนนะครับกับสระมรกตตรงนี้นะครับก็คือแผนแผนผังนะครับ โอ้โหนี่ฮะ แผนเส้นทางของเรา โอ้ ตื่นตาตื่นใจครับ ระหว่างที่เราอยู่เนี่ย เราก็ได้ยินเสียงน้ำตกตลอดทางเลยครับอ่ะตามเรามาเลยนะครับ โอ้โห เนี่ยผมชอบ บรรยากาศแบบเนี้ยมัน ร่มรื่นดีนะครับเราจะเห็นสายน้ำทั้งสองฟากฝั่งอันนี้น้ำไหลทานน้ำไหลนะครับ โอ้โห เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ยอมรับว่าต้นไม้ที่นี่สูงชะลูดมากเลยสูงตรงดิ่งยังกับไม้บรรทัดจับวางไว้เลยนะครับ อากาศตอนนี้เวลาเที่ยง ข้างนอกร้อนครับแต่เข้ามาข้างในนี้เย็นสบายเพราะถูกปกคลุมด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ประกอบกับพื้นล่างก็จะมีน้ำตกสวยงามมากเลยนะครับ น่าจะมีใครสักคนไปนั่งตรงราวราวราวต้นไม้ที่มันล้มพาดพอดีเลย น้ำใสมากครับ โอ้โห เรามาจากทุกแยกเลยนะครับมาถึงตรงนี้เราจะเห็นป้ายบอกว่าสระมรกตหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็สระน้ำผุดอีกเจ็ดร้อยเมตรนะครับซึ่งก็ถือว่า เกินความคาดหมายของเรานะครับเราเข้าใจว่ามาสระมรกตเนี่ย ก็จะเจอเพียงสระใบเดียวสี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 มรกตอยู่โล่งๆกลางลานกว้างที่ไหนได้เดินทางมาอีกลึกเข้ามาในทานธรรมชาติทานสายน้ำบอกเลยว่า เหนือความคาดหมาย ผิดผิดแน่นอนถ้าตัดสินใจที่จะเลยผ่านไม่มาสถานที่แห่งนี้นะครับ เพราะเข้าใจว่ามีเพียงสระ น้ำสีมรกตเท่านั้นที่ไหนได้โอ้โหมันมากกว่านั้นเยอะแยะมากมายเลย ตัดสินใจไม่ผิดที่มาวันนี้นะครับถึงแม้ว่าแดดจะร้อนเนี่ยแต่เข้ามาด้านในเย็นสบายมากๆเลย เป้าหมายเรายังไม่ถึงครับเราต้องเดินไปต่อที่สระมรกตนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงครับเราก็ยังเห็นอ่างน้ำหรือสระน้ำนะครับ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติครับเพราะว่าเรามองเห็นปลาสองตัวสามตัวสีสวยมากลอยอยู่ในน้ำอยู่นะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นเวิ้งน้ำ ซึ่งเราจะเห็นว่าเวิ้งน้ำนี่จะฝั่งนู้นก็จะเป็นอ่าก็ว่าทางเดินที่ทำแบบนี้ ทำให้เหมาะกับการเดินทัศนาป่าแห่งนี้มากเลยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมจะไปดูชื่อนิดนึงนะครับอ่ะตามมาดูชื่อด้วยกัน ตรงนี้เขาเรียกว่า สระแก้วครับนี่คือเรียกว่าสระแก้ว เป็นสระรับน้ำที่ไหลมาจากสระมรกต และแหล่งน้ำอื่นๆมีความกว้างตรงนี้นะครับสระลูกลูกนี้ครับจะมีความกว้าง สามสิบห้า เมตร ยาว สี่สิบห้า เมตร ลึกประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตร ก้นสระมีลักษณะเป็นโคลนตมนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่าสระแก้วซึ่งเป็นแหล่งที่รองรับจากน้ำ จากสระน้ำมรกตนะครับ เดินต่อครับ ดูเหมือนว่าผู้คนมากมายมาเที่ยวที่นี่ครับแต่เราพยายามที่จะรักษามารยาทไม่ให้ติดภาพของบุคคลเหล่านั้นนะครับเพื่อความ เรียกว่า สบายใจอิสระ ของนักเดินทางที่บางทีบางแห่งเนี่ยเราต้องมีมารยาทที่จะไม่ ถูกภาพของบุคคลเหล่านั้นซึ่งเป็นบุคคลที่สามครับเดินต่อครับ เพรานี้ครับเรามาถึงป้าย สระมรกตแล้วนะครับแต่ยังไม่ถึงสระน้ำครับ แต่บรรยากาศคึกคักมากๆเลยอ่ะมีร้านกาแฟด้วยนะครับเอ้ยมันมีสองฝากฝั่งเดินไปทางไหนดีเอาเป็นว่ามาทางขวาดีกว่านะครับ อือหือ โอ้โหเห็นไหมครับ เราเห็นแล้วครับสระน้ำมรกตซึ่งไม่เป็นไปตามที่ผมคาดหมายเลยผมก็จะว่าจะอยู่ในที่โล่งๆเป็นสระสี่เหลี่ยมแล้วก็มีหินมีอะไรเหมือนสระน้ำในวัดต่างๆตอนนี้โอ้ สุดยอดครับสระน้ำธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ น้ำสีใสมากน่าเล่นมากยังไงผมต้องลงเล่นแน่ๆเลยนะครับสักพักหนึ่งครับ โอ้โห อือ
เรียกรอบครับ
เราจะเดินต่ออีกประมาณสักสี่ร้อยเมตรก็จะถึง สระน้ำผุดนะครับซึ่ง มาครั้งนี้จะเป็นที่ดอนค่อนข้างที่จะแห้งแล้งได้หนึ่ง แต่แล้วก็ตามทีก็ยังมี คนสนใจนี่มาที่เยอะมากนะที่มาชม สระน้ำผุดเพราะว่าถ้ามาเพียง สระมรกตที่เดียวเนี่ยก็ คงจะเสียโอกาส เดินต่อไปสักนิดนึงก็จะเจอน้ำสระอ่างสระน้ำผุดสวยงามมากครับจะสังเกตได้ว่าคนที่มาแห่งนี้ คนไทยอาจจะเที่ยวหมดแล้วก็ได้ครับเลยมีแต่ชาวต่างชาติมาเที่ยวกันนะครับแล้วเราก็จะ เดินต่อนะครับ โอ้โห ซุ้มไม้สวยงามมากเลยนะครับเรากำลังเดินขึ้นเขาเรื่อยๆครับแต่เป็นการเดินเขาที่มีทางเดินขึ้นสบายๆมาถึงตรงนี้เหมือนกลางป่าเลยนะครับ โอ้โห ถ้าใครจะมาสระน้ำผุดต้องรีบมาไวๆครับเพราะว่า เขาจะปิดเวลา สิบห้านาฬิกาเนื่องจากว่ามันอยู่ลึกอยู่ไกลก็เลยเป็นห่วงความปลอดภัยปิดเร็วหน่อยนะครับ ดูเหมือนว่า ก็เป็นโอกาสดีเหมือนกันครับที่เราได้ออกกำลังกายครับตรงจุดนี้อยากจะบอกว่า มันมี จุดที่สำคัญครับ น่าที่จะ <laughs> เป็นแลนด์มาร์คได้เลยนะครับถ้าเป็นผมนะก็จะขึ้นป้ายซะหน่อย กิ่งไม้นำโชคถ้าใครได้รอดจะโชคดี เป็นโดยเป็นการเดินบังเอิญนะครับส่วนใหญ่แล้วธรรมชาติเนี่ย เขาก็จะมักที่จะสร้างสรรค์งานออกมา ที่มนุษย์เองก็ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับยากนะที่ จะมีใครบังคับให้ต้นไม้มันเอ็นไปอย่างนี้ได้นอกจากธรรมชาติเท่านั้นอ่ะไปต่อครับได้ยินเสียงน้ำผุดบ้างแล้วล่ะ ตอนนี้ครับเราก็เดินทางมาถึงป้าแล้วนะครับสระน้ำผุดนะครับตรงนี้เขามีข้อห้ามด้วยนะครับ no swimming ก็คือห้ามเล่นน้ำครับ เราจะขึ้นไปตรงนี้ก็เจอสะพานไม้ที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โห บอกเลยว่า <laughs> อันนี้มีป้อมพักด้วยนะครับ สระน้ำผุด เป็นขนาดย่อมนะครับ แต่น้ำนี่สี สวยมากครับโอ้โห คือเป็นน้ำที่ บอกเลยว่า จะมี สองสี น้ำผุดขึ้นมานิดๆนะฮะ แต่น้ำใสมากครับใสจนเห็นแบบกิ่งไม้ที่ ล้มลงไปด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่า เขาห้ามเราลงไปหรือเปล่าแต่ถ้าด้วยหลักการแล้วเนี่ยถ้ามีรั้วแบบนี้เขาคงที่จะห้ามลงไปนะครับ ห้ามเข้าด้วยนะครับเจอป้ายแล้วครับ no entrance ห้ามเข้า ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ไฮหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของที่นี่นะครับเมื่อมาสระน้ำมรกตแล้วเราต้องเดินต่อมาให้ถึงกับสระน้ำผุดนะครับ เห็นสีไหมครับสวยมากๆเลยเดี๋ยวเราจะให้ดูได้หลายมุมนะครับ เห็นสระน้ำผุดชัดเจนนะครับ คือสภาพจริงน้ำจะเป็นสีฟ้าปนขาวจางๆคล้ายสีหมอกแต่ถ้าเรามองผ่านเลนเนี่ยจะเป็นสีฟ้าสดใสเลยนะครับ มีน้ำผุดหน่อยๆหลายคนบอกว่าก่อนหน้านี้ จะสังเกตได้ว่ามีน้ำผุดขึ้นเยอะแต่นี่ก็ผุดเหมือนกันครับ เห็นละอองน้ำผุดขึ้นมาน้ำที่ผุดมาจากใต้ดินนะครับก็ถือว่าเป็นอันซีนมหัศจรรย์แห่งหนึ่งของที่นี่นะครับ เราก็ กำลังจะเดินทางกลับจากสระน้ำผุดนะครับก็ถือว่าการเดินทางวันนี้ค่อนข้างที่จะ สุดยอดมากๆเลยกับที่ตรงนี้นะครับ สระน้ำผุด อ่างน้ำมรกตสระน้ำมรกต เดินมาถึงตรงนี้ผมเห็นต้นไม้สามต้นคลับคล้ายคลับคาว่าเป็นต้นบุก ดูดีแล้วใช่ต้นบุกที่เราสามารถรับประทานได้หรือไม่ แต่ผมมั่นใจว่าไม่น่าจะใช่เพียงแต่คล้ายหรืออาจจะกินได้หรือเปล่านั้นเราต้องถามผู้รู้นะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราเข้าป่า เราก็ไม่ควรที่จะเก็บของป่ากลับไปถ้าหากเรารู้ไม่จริงเช่นเห็ดอย่างเงี้ยหรือพืชผักในนามาถ้าเราไม่คุ้นเคยไม่ควรเก็บเพราะอาจจะเป็นเห็ดมีพิษหรือต้นไม้มีพิษได้นะครับ ลักษณะไปเส้นทางเดินเนี่ยเราก็จะเห็นต้นไม้นานาพันธุ์ที่อยู่ตรงหน้าเรานี้นะครับผู้รู้บอกว่าคือเฟิร์นสีน้ำเงินแต่ผมมอง เป็นสีเขียวแก่ๆแต่ถ้าดูดีๆก็มีแกมสีน้ำเงินจนเขาต้องเรียกว่าเฟิร์นสีน้ำเงินนะครับคือธรรมชาติจะมีอะไรที่หลากหลายให้เราได้เรียนรู้ต้นไม้นี่เป็นหมื่นๆพันนะครับถึงจะเป็นป่าเล็กป่าใหญ่เนี่ยพันไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับธรรมชาติของต้นไม้เนี่ยคือถ้าเป็นป่าไม้เราไม่จำเป็นต้องไปปลูกเพียงแต่ว่าเราไม่ทำลายเนี่ยต้นไม้ก็จะครึ้มขึ้นมาเองเลยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเรามักทำลายป่าแล้วก็มาปลูกป่าแล้วต้นไม้ที่เราปลูกก็เป็นต้นไม้เชิงเดี่ยวซึ่งผิดหลักธรรมชาติต้องดูแลอย่างดีถึงจะเจริญงอกงามได้แต่ถ้าเป็นป่าต้นไม้ธรรมชาติอย่างเงี้ยเราต้องไปดูแลเขาครับเขาเติบโตของเขาได้อยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาศึกษาพันธุ์ไม้ด้วยนะครับ ที่ผมกำลังจับอยู่นี้ก็คือต้นสาบเสือนะครับขึ้นรกมากแต่เขาบอกว่า เวลาที่เรามีบาดแผลเวลาเดินป่าเนี่ยก็ใช้บดขยี้ให้เป็น เล็กๆเรียกว่ายี่ขยี้นะแล้วก็ปิดปากแผลสามารถที่จะ ห้ามเลือดได้เช่นกันนะครับธรรมชาติกับสมุนไพรนี่ ส่วนใหญ่หมอสมุนไพรเนี่ยเขาจะ รู้เรื่องนี้มากซึ่งอยู่จากการเรียนรู้ฝึกฝนนะครับ มาป่าอย่าลืมศึกษาต้นไม้ด้วยนะครับ คือ ตั้งใจว่าจะไปเล่นน้ำที่สระน้ำผุดแต่ตรงนั้นเนี่ยไม่เหมาะแต่เขาก็ห้ามเล่นด้วยก็เลยมาเล่นตรงนี้แทนนะครับ ถือว่าวันนี้โอ้โหเหนือความคาดหมายจริงๆเลยนะครับกับภาพสระมรกตมิกกี้ก็ได้ลงเล่นน้ำสมใจนะฮะได้แช่น้ำสระมรกตแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตก็ถือว่าโอ้โห ในความคาดหมายแล้วก็อยากจะบอกว่าตรงบริเวณนี้มันจะครึ้มๆแล้วผมก็ ประหลาดใจมาก <laughs> ไม่นึกว่าจะมีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะโอ้สวยมากเลยครับกาแฟ เนี่ยคนที่เล่นน้ำมาใหม่ๆต้องการความอบอุ่นร่างกายก็ มาจิบชาได้นะครับ อือหือ แต่วิวบรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยนะครับ ดีมาก โผล่หน้าออกมาเลย หรือว่าจะใช้มุมเนี้ยไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่านะอาจจะใช้เป็น มุมที่จะต้อง จบคลิปในวันนี้นะครับแต่เขาบอกว่าถ้ามาอยู่ตรงเนี้ยมันต้องมีอะไรถือในมือ อือหือนี่มาละมาละ อือหือ สดชื่นเลย อ่าต้องถามเขาก่อนว่า น้องครับ น้องครับ อันนี้อำเภออำเภออะไรครับ อำเภอคลองท่อมนะครับ อ่าต้องเก็บข้อมูลก่อน คือ ถ้าผมไม่มาที่นี่เนี่ยซึ่งมีโอกาสหลายครั้งไม่ได้มาแวะ ถือว่า อาจจะ พลาดพลาดพลาดอย่างแรงนะครับเพราะเข้าใจเพียงว่าเห็นจากภาพในบทต่างๆเนี่ยเข้าใจว่ามีเพียงแค่พื้นที่ราบๆแล้วก็มีสระลูกเดียวน้ำสีฟ้าที่เป็นจุดขายแต่ที่ไหนได้ครับสระแห่งน้ำนี้มันอยู่ในท่ามท่ามกลางธรรมชาติธารน้ำไหล และที่สำคัญนักท่องเที่ยวนี่เยอะมาก โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติเยอะมาก เฉลี่ยแล้วสิบคนจะมีคนไทยอยู่สองคน นอกนั้น ก็จะเป็นเพียงเรา <laughs> ชาวต่างชาติหมดเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ธารน้ำแบบนี้มันสวยงามมากเลยถ้ามีโอกาส ไม่รู้จะไปไหนหรือถ้ามีโอกาสมาทางใต้เนี่ยผมว่าแวะมาสักหน่อยก็ดีนะครับมันมีทั้ง สระอ่างโอ้เยอะมากครับแค่เราเดินตามทิวทัศน์เนี่ยรอบด้านนี้ก็สวยมาก แล้วก็อยากจะบอกว่าตรงเนี้ย จังหวัดกระบี่ โดยเฉพาะที่อำเภอคลองท่อมเนี่ย เอกลักษณ์อย่างนึงคือจะมีธารน้ำใสๆใสมากๆทั้งร้อนทั้งเย็นเต็มไปหมดเลย แล้วก็ในเรื่องของน้ำพุร้อนที่นี่ก็ ขึ้นชื่อครับที่กระบี่และที่ตรงนี้ครับ ที่เรารู้อย่างเป็นทางหลักก็ทางการหลักๆก็คือ สระมรกตนะครับมีโอกาสมาได้ครับ บ๊ายบาย